ครับ เป็นรหัสตัวนี้เลยนะ ว่าเลิกเล่นแล้วนะครับผม
Chegou a hora, solta o
ก็เลยมาแจกให้คุณดูช่องผมนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ถึง 100 ผู้ติดตามให้เร็วๆนะครับ แต่จะมาแจกรหัสนี้เลยนะครับผม กติกาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับนะ ให้เพื่อนๆไปดูเลยกติกานะครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่ได้เติมมากนะครับ ผมไปซื้อต่อเข้ามานะครับ ซื้อมา 3-4 วันแล้วนะแบบ ผมจะไม่เล่นแล้วนะครับผม ผมจะหันมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วนะครับ ผมจะเลิกเล่นแล้วนะครับ นะครับผม ตัวแจกๆหมดเลย มาดูที่ ชุดก็ไม่เยอะนะ นี่แหละ มีแค่นี้แหละนะครับ เนี่ยเพิ่ง เติมเลื่อนขั้นไปเมื่อตอนเย็นเลยนะ นี่ครับ ผมขอ100ผู้ติดตามนะ เดี๋ยวผมจะมา บอกว่าจะแจกตอนไหนยังไงนะครับ ขอ100ผู้ติดตามนะ กติกาเดี๋ยวผม ทิ้งไว้ ที่คอมเมนต์เลยนะ กล่องว่าเนี่ย หลัดไก่ๆนะ ก็ใครไม่มีหลัดก็เนี่ยครับ รอเลยนะ ถ้าประมาณนี้ กระเป๋า กล่องดวงใจ สีรถนะครับ มีนี้ด้วยนะ มาดู skin ก็ skin เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ ดูดิ ไม่มี เนี่ย สกาก็มีเนี่ย skin แทบไม่มีเลยนะ AN ดูดิ มีแค่กระบอกนี้ เนี่ยไม่มีเลย รหัสไก่ๆนะครับผม มี W นี้นะ กระทะ มี2ไอวอลระเบิด ก็มีแค่นี้นะครับ
Chegou a hora,
กดไลค์กด แชร์ด้วยนะ
solta o som. Chegou.